TFEX Station วันนี้นะครับ พาไปเก็บตกงานที่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยกับสัมมนาพิเศษ Upskill ทักษะการเทรด TFEX แบบมือโปรนะครับ ภายใต้โครงการ TFEX Next Gen Road to Professional Trader นะฮะ โดยบมจ.ตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทยหรือ TFEX จัดงานขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ที่ตลาดหลักทรัพย์นี่เองครับ งานเนี่ยตอบรับแบบคึกคักเลยนักลงทุนเข้าร่วมกัน มีการถ่ายทอดเนื้อหาแนวคิดแล้วก็ประสบการณ์จาก Trader มืออาชีพนะครับ ทั้งการสร้างพอร์ตให้เติบโตอยู่รอดอย่างมืออาชีพ การเอาชนะความผันผวนรอบด้าน อัปเดตกลยุทธ์ TFEX สำหรับปรับพอร์ตครึ่งปีหลังครับ แล้วมองไปที่ตลาดหุ้นไทยที่อาจจะย่อลงนิดๆนะฮะหลังจากที่ขึ้นต่อเนื่องมากว่าร้อยจุด ทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล ซี จี เอส International มองครึ่งปีหลังว่ายังมีความเสี่ยงนะครับทั้งปัจจัยต่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยครับถ้าย้อนไปในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรบิดาของนายกแพทองธารช่วงนั้นหุ้นบวกช่วงหนึ่งเดือนนะ หลังจากนั้นก็มีการปรับฐานครับซึ่งรอบนี้คาดว่าหลัง สิบหก กันยายน ครบรอบหนึ่งเดือนที่รู้นายกคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยตลาดหุ้นตลาดของไทยแล้วก็ของโลกเนี่ยนะครับอาจจะมีภาพของการลงแรงเกิดขึ้นเรื่องต่างประเทศก็เรื่องของราคาหุ้นเทคโนโลยีอาจจะคล้ายกับเมื่อปี สองพัน ยุคฟองสบู่ ดอทคอม ถ้าเกิดภาพนั้นขึ้นจริงตลาดหุ้นโลกโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐก็อาจจะลงแรงขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสดีสำหรับนักลงทุนไทยด้วยครับ
แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนไทยนะครับ เพราะว่าพอหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมีการปรับฐานแล้วก็การขายออกมานะครับ หุ้น value หุ้นที่เป็น defensive เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นไทยนะครับ ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะลงตาม sentiment ของตลาดโลกครับผม
นะส่วนเวทีเสวนานะฮะยังพูดถึงเรื่องของราคาทองคำด้วยนะครับแนะให้ป้องกันความเสี่ยงด้วยการลงทุน Gold Future ใน TFEX ซึ่งเทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลงด้วยครับ
ผมมองว่าเป็นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงซะมากกว่านะสำหรับนักลงทุนนะฮะไม่ว่าจะมีทองคำแท่งนะฮะหรือจะมีกองทุนทองคำผมแนะนำณช่วงนี้นะฮะลองมาดูนะฮะ Gold Future ในตลาด TFEX นะเพราะว่า Gold Future สามารถเทรดได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะและในกรณีที่เราถือทองคำอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือกองทุนรวมนะเราสามารถทำการ short Gold Future เพื่อป้องกันความเสี่ยงพอร์ตทองคำของเราได้ครับ
อีกหนึ่งความเห็นของ Trader มืออาชีพนะครับเราต้องเติบโตอยู่รอดได้จะต้องมีการเรียนรู้การใช้เครื่องมือในการเทรดควบคู่กับการติดตามข่าวสารอย่างมีวินัยแล้วก็อดทนด้วยครับ
ผมมองว่าการที่เรามีแนวทางมีวิธีการหรือว่ามีมีมีขั้นตอนที่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อถ้ามันมีข้อมูลฟีดเข้ามาแบบนี้ หรือมันมีความเสี่ยงในการประเมินที่เราประเมินแล้วเข้ามาแบบนี้ มันจะส่งผลให้ตลาดเนี่ยกลับขึ้นมาน่าสนใจนะครับอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่อยากให้นักลงทุนเนี่ยมองว่า ถ้าเรารู้ตอนหลังไม่มีประโยชน์ครับให้เรารู้ก่อนจะดีกว่าครับ
TFEX ยังมีโครงการต่อเนื่อง
เพราะว่าตลาดหุ้นนะครับมันอยู่กับเราตลอดชีวิตอยู่แล้วสำคัญคือ ไม่ว่าเราจะขึ้นรถทันหรือตกรถระหว่างทางเนี่ย กำไรที่เกิดขึ้นอ่ะเราทำได้อย่างสม่ำเสมอเพราะฝีมือตัวเองเพราะแผนตัวเองหรือเปล่า เพราะตลาดมันไม่ได้มีการขึ้นอย่างเดียว เดี๋ยวมันก็มีการพักฐาน ถ้าเรามองว่าตลาดรอบนี้จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ ยังไงก็จะมีการย่อปรับฐานมาให้เรารับซื้ออยู่เสมอ
สำหรับ TFEX ยังมีโครงการต่อเนื่องนะครับ ชวน Upskill เช่นโครงการ TFEX Next Gen Road to Professional Trader รับฟังประสบการณ์เทคนิค จากบรรดากูรูทั้งไทยและต่างประเทศมีเวิร์กช็อปการเทรด แล้วก็รับทุนอบรม มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทด้วยกันเป็นประตูสู่อาชีพ สาย Prop Trader กับบริษัทชั้นนำของไทยนะครับ สมัครเข้าร่วมโครงการได้จนถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเฟก ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ครับ